สับสับสับจ้าสับสับปลาสับปลา มองเห็นไหมจ๊ะ นี่เขาเรียกสับปลา ทีนี้เข้าสู่ขั้นตอนการสับ นี่กว่าจะได้มาเป็น แกงสับปลานี่ไม่ง่ายๆนะจ๊ะ ตัดคีบเสร็จแล้วก็มาสับ สับจน ไม่มีก้างเหลือ เวลาเรากินจะได้ไม่ติดคอเนาะ สับจนกระดูกที่ ทั้งกระดูกทั้งก้างกระดูกสันหลังเนาะแล้วก็ก้างให้มัน ป่นหมดเลย สับให้ละเอียด สับละเอียดยิบเลย เวลากินจะได้ไม่ต้อง มาติดคอติดฟันนะ คนอายุมากหน่อยก็ กินเข้าไปก็ติดฟัน ทำใส่คน อายุมากก็กินได้ อายุน้อยก็กินดี นะจ๊ะ ปลา2 โลถ้า อันนี้ก็ครึ่งโลเข้าไปแล้ว เอาหัวออกก็ประมาณครึ่งโลก็จะเหลืออยู่ โลครึ่งเนาะ เหลือโลครึ่งขี้อีก ประมาณขีดหนึ่งก็จะเหลืออยู่ โล4 ขีด โล4 ขีดมีปลานิล3 ตัว ตัวเท่าฝ่ามือ เอาไปซะว่าเหลืออยู่โล 2-3 ขีดประมาณนั้น โล2 ขีด3 ขีดนะจ๊ะทุกคน หั่นก่อน จะได้สับง่ายๆ ถ้าเราสับไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องหั่นก็ สับไปเลยอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ถนัด ตัวเล็กมั่งใหญ่มั่งปนกัน กระดูกแข็งปลาปะนี้ ถ้าตัวใหญ่กระดูกแข็งมาก มีปลาสร้อยอยู่ตัวหนึ่ง นอกนั้นก็ตะเพียนทราย คนภาคกลางเขาเรียกตะเพียนทรายเนาะ คือปลาขาว ถ้าเป็นภาษาบ้านฉันก็เรียกว่าปลาขาวลาน ปลาขาวตัวเล็กๆ แต่แถวนี้เขาเรียกปลาตะเพียนทราย ปลาสร้อย ปลาซ่า หัวปลา ลูกปลานิล ลูกปลานิลก็มี สับใส่กันหมด ประมาณนี้จ้า สับ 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 สับไปเรื่อยๆ สับจนกระดูกละเอียดหมดเลย กระดูกปลานี่มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ มีแคลเซียม อายุมากนะ สูงวัยต้องกิน กินปลาเล็กปลาน้อย หรือว่าปลาอย่างนี้เราก็มาสับเอาให้มัน ยังไงนะ ให้มันละเอียดนะ ให้กระดูกมันละเอียด มันจะได้กินได้ เพราะว่าคนอายุมากบางคนก็ฟันไม่ดีอย่างนี้ แต่ยายวาดอายุมากแล้วฟันก็ยังดีอยู่นะจ๊ะ ฟันไม่หักไม่คลอน ฟันไม่หักไม่คลอน ฟันนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง เป็นที่กรรมพันธุ์ กรรมพันธุ์ฟันหักไวก็หัก อายุ 50 กว่าแล้ว ฟันก็ยังอยู่ครบอยู่นะจ๊ะ ยังเคี้ยวกระดูกปลาเล็กปลาน้อยได้อยู่ เคี้ยวก้างปลาได้อยู่ ก็สับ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 ประมาณนี้เลยจ้า เอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนจ้า มันจะยาวไปนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าทีนี้มาเจอกันตอนผัดนะคะ